Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. สุขสันต์วันเกิดนะคะครบรอบห้าขวบอ่ะอธิษฐานก่อน อธิษฐานก่อน ก่อนไปสุขภาพแข็งแรงครับ
สุขภาพแข็งแรงนะครับ
ให้เก่ง
ให้เรียนเก่งๆนะคะ
เก่งๆนะครับ
เป็นเด็กดีของพ่อแม่นะคะ
เป็นเด็กดีของของพ่อแม่นะคะ
เป็นเด็กดีของทุกคนครับ
เป็นเด็กดีของของทุกคนครับ
อ้าวเป่าได้เย้
มันต่อยังไงเนี่ย
มีพลังหรือเปล่าซุปเปอร์ฮีโร่อ่ะเย้
Happy birthday to you.